เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อที่เกมถังแตกค่ะ กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้2อารมณ์2รสชาตินะคะ เปิดให้เจอเบอร์ดี้ก็รับป้ายละหมื่น เปิดเจอเบอร์ดี้ติดกัน6ใบรับไปเลย100,000นะคะ ช่วยกันเล่นได้เลยค่ะ อ้าว ป้ายไหนดี อันไหนดีคะ
ยาหมองตราถ้วยทอง
ยาหม่องตราถ้วยทองค่ะเลยต้องเป็นเบอร์ดี้นะคะ
ครับ ครับ
เป็น เบอร์ดี้ป้ายแรกไปแล้วค่ะ ต่อเลยค่ะ
บิ๊กไอซ์
บิ๊กไอซ์ไอซ์เอิร์นค่ะ
ครับ
เป็น
เป็นปึ๊บเบอร์ดี้
เบอร์ดี้2แผ่นป้ายค่ะ
เดนทิสเต้
เดนทิสเต้ค่ะยาสีฟันเดนทิสเต้เป็น
เป็นปึ๊บโอ้
โอ้
30,000แล้ว
เตี๋ยวเรือท่าสยามค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามเป็น
ปึ๊บโอ้ แตก
อันนี้ต้องหยุดเลยนะคะมาดูเฉลยเลยค่ะผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมโกแฮค่ะ
ครับ
เป็น
เบอร์ดี้ถังแตก
ผ้าเบรกเอ็มโกโรเท
เบอร์ดี้
ลูกบิดประตู RMI ค่ะ
เป็นเบอร์ดี้
บูริโกป๊อกกี้ค่ะ
เป็น
เป็น
ปึ๊บถังแตก
ยาย้อมผมชนิดผงบีเงินค่ะ
เป็นปึ๊บเบอร์ดี้
สุภาลัยปาร์คแยกติวานนท์ค่ะ
เป็นปึ๊บถังแตก
กระติกน้ำร้อนนิโก้ค่ะ เป็น
โก้เป็นปึ๊บถังแตก
และสุดท้ายสมูทอีครีมค่ะ
ก็เป็นอึบถังแตก
สรุปแล้วเยอะทีเดียวนะคะ ในรอบนี้มีเงินรางวัลสะสม 30,000
30,000ทีเดียวครับ